อ๋อวอร์มนิดหนึ่ง ไม่ได้เล่นเกมนานมาก เวลา ดีครับสวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวนี้มันมีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอคุณ เอ็กซ์ พี มาตึกจัดใช่มาตึกโคตร นอนแล้วครับบุย
Match found.
<laughs> ฝันดีครับ <laughs> อุตส่าห์มาบอกเลยว่านอนแล้ว แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแบบว่า อ่ามัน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 ช่วงนี้ว่างดึกด้วย ว่างดึก ว่างดึกนี่คือว่างว่างนี่คือเป็นเวลานอนด้วยนะไม่ใช่ว่างแบบ แบบ แบบว่างจริงๆอ่ะมันเป็นเวลานอน ขอบคุณที่เข้ามา
Deathmatch.
บอกฝัน ดี
Warm up.
เอ้ยบอกว่ามานอนแล้ว น่ารักจริงเชียว อืมแต่ไม่ได้เล่นเกมนานมาก คือแบบ มาจับเกมหน่อย อุ้ยไอ ไอมงกุฎนั่นคืออะไรอ่ะผม top fan top fan เวลานอนเท่ากับเวลาเล่นเกมใช่ไหม ปิงหน่อยๆไหมรู้สึก
Speak up and ask questions. Assumptions will only get us in trouble.
Fight!
เขาเรียกว่าขายวิญญาณคุณ
Right then,
โน
let's go kill them.
เราต้องแบบมีมาเล่นเกมบ้างปะเฮ้ย แม่งเลย ไม่คือกลัวยิงไม่โดนก็เลยแวะกลับมาเล่นเนี่ยซึ่ง น่าจะยิงไม่โดนไปแล้วแหละดูจากทรง
Go away.
มันปิงปิงฮะรู้สึกไหม คนที่พิมพ์หล่อยบ่อยสุดในไลน์หลายโอ้โหเท่อะ แต่เอ๊ะมันปิงอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นครับเน็ตไม่ดีหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ขออนุญาต นิดนึง นับใหม่ทุกไลฟ์ อ๋อนับเป็นไลฟ์เลยเหรอว่าใครพิมพ์บ่อยใครพิมพ์อะไรเงี้ย ไอ้เท่ดีนะ วิหลัง อืมหันเมาส์ไม่ทันด้วย ยากแฮะวาโลนี่เล่นยากกว่าเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยโอ้โหจับสวิงมันหน่อย จะได้ขึ้นไหมแรงอ่ะ คุณว่าไงเป็นไงปิงด้วย เฮ้ยปิงแค่นี้โอ้ชิวๆอ่ะต่อให้ ปิงร้อยเลย เอ๊ะ มันปิงอะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันปิงอะไร <laughs> น่าจะได้ลงแบบชิว
Perfect.
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมงงว่าเน็ตผมมันเหวออะไรเนี่ย
Die.
เน็ตผมมันเอ๋ออะไรครับนี่ ได้มงแบบชิวๆ พิมพ์ได้บ่อยละพิมพ์บ่อยมาก ก็คือมาทุกไลฟ์จริงต้องไลฟ์เวลาไหนอะอาคาริสถึงจะไม่มา ต้องแบบว่า ช่วงเวลาไหนเอ่ย ไลฟ์ช่วงเที่ยงอ๋อช่วงเที่ยงคือไม่มาอัน แต่ช่วงช่วงเที่ยงน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> ช่วงช่วงเที่ยงไลฟ์เป็นไปไม่ได้นะดูจากทรงละ วันที่ฝนไม่ตกเลย
Futile.
วันที่ฝนไม่ตก เดี๋ยวนะทำไมถึงเป็นวันที่ฝนไม่ตกวะ
Dominating.
เน็ตผมมัน ไม่โอเคเท่าไหร่นะ อาจจะเพราะว่าไม่ไม่ได้อันนี้นะ เอ โอเคตั้งใจยิงดีกว่า เพราะว่า อืม เกมแม่งเล่นยาก เออ มันเล่นยากจังเลยวาโลอ่ะนะ เฮ้ย มาเด มาเด มาเดครับก็มาเดครับ ก็มาเดครับ ก็มาเดครับ
Dominating.
อ๋อฝนตกเท่ากับไม่ออกบ้าน <laughs> ฝนตกเลยลางานมาเล่นเกม พระเจ้า <laughs> อันนี้หัวหน้าหัวหน้างานดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า อันนี้ผู้จัดการผู้จัดการครับ มีคนฝนตกแล้วขี้เกียจ
Ten kills remaining.
ครับผู้จัดการ แม่งเลย หัวเราะไม่รู้เท่ากับไม่ผิด <laughs> มัน เฮ้ย ผมต้องรีวาโลหรือต้องรีเน็ตตัวเอง อันนี้ สงสัยมาก น่าจะต้องรีเน็ตตัวเอง รีเน็ตตัวเองไลฟ์ดับอีกไม่ได้อะ จะรีเน็ตตัวเองตอนนี้ไม่ได้ เราจะเล่นทั้งทั้งที่ ping ครับ อืมตึง เก่งอยู่ละ เรื่องพวกนี้เอ้ย หลังเราก่อน ขวาอีกครั้ง หลังโอเคขอบคุณ ยอดเยี่ยมเอาจริงๆได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเลย พระเจ้า ผมเข้าใจแล้วทำไมคนเล่นวาโลใหม่ๆแม่ง ไม่ค่อยอยากเล่นวาโล มันเล่นยากจังอ่ะ ไอการที่เคยยิงได้นี่ ทำไปได้ยังไง
Five kills remaining.
โอ้ย เขาแม่นกันจังวะ แชท เขาแม่นหรือว่า ผมเอ๋อหรือไปแล้วน่าจะอย่างสอง ดูทรง น่าจะ แน่จริงก็โผล่ไปดีข้างซ้ายอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่า มันปิงด้วยปะเนี่ย บางบางครั้งมันวับวับนี่คืออะไร มัน เกมมันเป็นบ้าอะไรหรือเปล่า อ่าโทษเกมก่อนนะครับจำไว้ แต่ไม่ได้จับไอ้ ตัว วาโลนานด้วย
One kill remaining.
มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้จับเกมนานดีวะเดี๋ยวไม่ได้จับคีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ยโคตรนาน ช่วงนี้จะ แย่เอาอีกอะ พูดอะไรทำได้ก่อนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย อะไร พูดอะไรนี่ นี่ไงแล้วหมอบแล้ว นี่ไงเป็นไง อืม เก่งปะ เก่งไหนก่อน นี่น้องไนท์บอทเอ้ยผมสงสัยว่า เอ็กซ์ พี ที่มันให้ทุกคนเนี่ยคืออะไรครับ เนี่ยนะ top fan top fan ได้ เอ็กซ์ พี ด้วยเดี๋ยวผมขอนี่ Get special base in life เอ็กซ์ พี ไว้ทำอะไร เดี๋ยวนี้มีเก็บเวลด้วยเหรอแค่พิมพ์แชท คุณเอ้ย อืมแล้วผมสงสัยว่า เอ็กซ์ พี ที่มันให้เนี่ย มันให้ไปทำไมอ่ะ อ๋อ เอ็กซ์ พี เยอะก็ได้หมอ มีสอง Origin Vandal มีสวยๆ สวยไหนไหนสวย อันนี้สวยแล้วเหรอ โอ้วาโลใน market ไม่เคยทำดีๆเลยนะ อันนี้ผิดที่วาโลหรือผิดที่ดวงคน ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อันนี้อันนี้ได้ผิดที่ดวงคน หรือเปล่า ก็ไม่ทราบได้นะครับอันนี้ no comment no comment เดี๋ยวสุ่มหาห้องหากัน สงสัย แหมกลับมาไลฟ์แล้วในบทยังใช้การได้นี่ถือว่าเป็นความประสบ เป็นแบบว่าประสบความสำเร็จขั้นที่หนึ่งนะครับในบทยังไม่ทิ้งเราไป น้องยังคงแบบว่า เจ้านาย ผมยังอยู่กับคุณนะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะ น้องยัง น้องยังรักเราอยู่ เรา ผมอยากไปแรง แพทเนี่ยครับแต่ว่าดูสภาพตัวเองแล้วเนี่ยยิงโกรอดไหมก่อน
Match found.
มาดูกัน เพราะว่า drop มาก drop มากจริงๆ พอกลับมาเล่นแล้วรู้สึก drop drop โอ้ดาด พระเจ้า คืออาการหนักมากอะตอนตอนนี้ตอนนี้คือ อันนี้คือ สูงวัยเล่นเกมอะอารมณ์นั้นเลย นึกว่าชราภาพเล่นเกมจะบ้า ไซมอนชิปมัง What ไซมอนชิปมัง เขาเป็นชิปมังแหละอันนี้ อันนี้เรามีชิปมังเป็นผู้ชมด้วยเหรอ เอ้ยไม่ใช่ชิปมังเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยเหรอผู้ชมเฉยจะรู้ อืม ด่านนี้เล่นอะไรสนุกอะ ผมอยากเล่นโอเมนเนี่ย ขอเอส น่าจะยากโอเคนะ เพิ่งกลับมาเล่นจะเอสเลยเหรอ เวอร์เวอร์เกินไปละ ถ้าเอสเดี๋ยว ลงไฮไลท์เลย <laughs> จะรู้ว่า อ่ะผมโอเมนแต่แบบพอเล่นโอเมนแล้วผมรั่วตลอดเลยนะ ผมเล่นโอเมนแล้วแบบยิงไม่โดนเลยครับ อืม พูดจริงไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่แบบพอดูคนอื่นเล่นอะแล้วรู้สึกว่าโอเมนแม่งเก่งมากเลยเว้ย แม่งคือตัวที่แบบว่าสร้าง space สร้างอะไรให้ตัวเองได้ยิงอะง่ายมากเลยเว้ยแต่พอมาเล่นเองแล้วแม่งแบบมันดูทำยากจังวะคนอื่นแม่งเก่งเอ้า thank you ครับ thank you for dodging thank you for dodging นะครับ อืม
Match found.
ดอทนี้ก็โดนผมดิ ด่านใหม่ดิรออะไรอ่ะด่านใหม่ซ้ำนี่ลองแน่ ก็แค่นั้นไม่ต้องดอช วันนี้สักชั่วโมงครึ่งเอาสักตาสองตาพอแล้วกัน เดี๋ยวจะ สมองเอ๋อไปก่อน โอเคเรามีนีออนนะครับตอนนี้ เรามี duel duelist แล้วนะครับเราจะ เราก็จะเหลือ controller จริงๆเราเล่นได้หมดเลยนะ controller duelist นี่เราตอนนี้ duelist เราก็กดเลือกซ้ำได้ครับเพราะมีสองตัวก็ไม่ได้แย่ขนาด งั้นเรา อืม อยากเล่นเลน่าเหมือนกันนะ แต่ผมก็อยากเล่นเจ็ตเหมือนกันนะ หัวใจ duel ดิวะ
Let's go.
<laughs> Who is the best duelist in the game อ่ะมันก็ต้องเป็นเจ็ตดิวะใช่ไหม ไปครับเราก็รอคนอื่นนะ เฟด ทีมเราตัวดีนะเป็นเฟดเป็นเจ็ต นีออนทีมตัวดีมากเลยเนี่ยถ้าเป็นคิวจอยนี่ยิ่งดีเลย เอาเขาเลือกคิวจอยอ่า นี่ comp ดีมาก comp ดีมากพูดตรงๆแต่ว่า ดอทไงประเด็นอะ อีอะดอท อุ้ย คิดว่าตอนเวลา
Match found.
คนที่มาเล่นเกมตอนดึกมีเวลาเล่นเกมมากเหรอวะ บายด่านดีอยู่ด่านก็ยังคงยังคงด่านเป็นด่านที่ดีอยู่ดี อืมด่านดีนะ ซากาโมโตะ ทาทาเลีย มีสามคนเปิดชื่อไว้นะครับผมมีผมมีซากาโมโตะแล้วก็มีทาทาเลีย แชมเบอร์ว่ะ อืม มี Jett แต่แหละเราก็อยากเล่น Jett อยู่ดีอะ
Let's go.
คือจริงๆด่านเนี้ยเล่น Raze สนุกมากนะแต่ว่าอยากเล่น Jett วันนี้อยากเล่น Jett งั้นเรามา Jett ดิ Jett ดิวะ หรือจริงๆผมต้อง warm ข้อมือก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บสะบัดไปมา จะทำให้เราแบบว่า เลื่อนเมาส์ได้ดีขึ้นเลย ใช่ไหม รู้สึกไม่รู้สึกไม่ไม่เกี่ยวเลย ถ้าดอสอีกกูร้องแค่นั้นเองเนี่ย ดอสอีกเปิด Minecraft เล่นเลยอะ
Anyone I catch slacking off has to join my morning run tomorrow. Wake up at four. Sound good?
เฮ้ยเมาขี้ มือขี้เกียจมากอะ แบบว่ามันขี้เกียจเลื่อนมากเลยอะ ทำไงดีวะ เนี่ย เฮ้ยมันขี้เกียจเลื่อนจริงนะ มันรู้สึกเลยอะว่ามือเรามันขี้เกียจอะ ทำไมวะ ปิงเยอะสัตว์ ปิงมันปกติดีนะมาทำไมตัววาบ
Bomb buddy out. Grenade!
Guy, can you heal?
Blocking sight. Uh, uh, uh.
มันปิงจริงๆนะมันรู้สึกไปเองเหรอวะมันมันเหมือนมันเนี่ยมันมันสวิงเนี่ยปิงมันสวิงเนี่ยคืออะไรเนี่ย เกิดจากอะไรวะจริงนะ ถ้าผมไม่แก้ตรงนี้นี่แย่แย่จริง
Reloading. Healing up. Out of healing.
เกิดจากอะไรวะ
Spike planted. Hawk out.
เฮ้ยชนะเหรอ ping มันสวิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
好好好好。
สวิงไปร้อยเลย เหรอ
Last player standing.
เวอร์ เอ้ย มันเป็นเพราะว่า Omen warp ไปบนนั้นมันเลยเดาง่ายหรือว่าอะไร น่าจะเป็นเพราะว่า Omen warp ไปบนนั้นแล้วมันเดาง่ายหรือเปล่า อ๋อ ping มันมัน run ร้อยจริงด้วย คือถ้าผมปิดเน็ตเปิดใหม่มันจะ stream หลุดไง
Come on, Raze, you cheeky bugger.
ก็เลยไม่อยาก
Let's get into it.
แต่ว่าแบบ นั่นแหละเน็ตเน็ตมันก็ ping อ่ะ ping ร้อยเฉย ฮ่าฮ่ามันไม่เปิดไม่ ping คืออะไร คืออะไรหลักหลักการอินเทอร์เน็ต Can you tell me bro why วะ เนี่ย ไม่ ping เลยนะ หรือว่าเรานี้ไม่ ping แล้วไหนดูดิ แหมพอมาจ้อง ping เอ๊ะมีขยับนะ มีขยงขยับ
Shotgun, shotgun.
Target. Scout destroyed. Gun here. Free. Enemy spotted B. Grenade! Hawk out.
Many side, many side. You you can rotate.
Spike carriers down.
Spike down B. Last player standing.
Nice one.
I have the spike.
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าไม่ ping งี้น่าจะช่วยเพื่อนได้อยู่ แต่มันดัน ping ฮะแป๊บนึงผมขอหาวิธีก่อน Soon better วะในอินเทอร์เน็ต bro เฮ้ยผมเคยเล่นเน็ต ping มากเลยนะแบบเน็ตมือถือเลยอะทำไมพอมัน ping แค่นี้ถึงเล่นไม่ได้วะใช่ไหมโอ้ไอ้เหี้ย ping เยอะอยู่เด้ไม่แค่เด้อุ้ย ping เยอะอะไรอะ ping เยอะอะไร ผมไม่กล้า restart ว่ะลูกนี้
I got the spike.
stream มันจะหลุดก่อนไหมถ้ารีรีกด re router คือกด re router แล้วเน็ตมันหลุดไง ก็เลยไม่อยากทำไม่ใช่เลยหรอก ลองไหมลอง
Sleep tight.
ลอง
Player standing.
ลำบากที่ไหมประเด็น
Spike down B. One enemy remaining.